ต้นนี้ก้องพนัสนำไปก่อนหลายช่วงตัวนะครับแต่ว่าปลายปลายนี่มาโดนเพชรบุญช่วย
แดงบอกว่าใครจับเหลือเกินครับ ส่วนน้ำเงินต้องบอกว่าปลายปลายแข็งแกร่งแข็งแรง ท้ายที่สุดแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือติดตามได้เลยครับ
เดินเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับออกอาการไม่ดีให้เห็นนะครับ
เดินทางมาถึงคู่รองของรายการนะครับก้องพนัสนอนุวัฒน์ยิมเจอกับเพชรบุญช่วยแสนสุขยิม
แต่ว่าไม่ผ่านนะครับได้แค่เสมอนะครับไฟนี้ก็ต้องมาเจอกันอีกครั้งแล้วครับ
พิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่นี้เสมอกันมาครั้งหนึ่งอย่างสนุกนะครับต้นต้นนี้ก้องพนัสนำไปก่อนหลายช่วงตัวนะครับแต่ว่าปลายปลายนี่มาโดนเพชรบุญช่วยเดินเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับออกอาการไม่ดีให้เห็นนะครับแต่ว่าไม่ผ่านนะครับได้แค่เสมอนะครับไฟนี้ก็ต้องมาเจอกันอีกครั้งแล้วครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนนสามท่านดอนชัยทาธิธงชัยทองเสวกและพงพัฒน์ว่องไวครับ คู่มวยล้างตานะครับไฟแรกก็ชกกันอย่างสนุกเร้าใจเลยครับ ก้องพนัสนี่ประเภทจังหวะฝีมือจัดสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร
นะครับต้นๆนะไปก่อนแน่นะครับ หลายๆไฟนี่ยกต้นๆนี่เป็นต่อคู่ต่อสู้หลายช่วงตัวนะครับแต่ปลายๆนี่ออกอาการยุบ
ให้คะแนนสามท่านดอนชัยทาธิธงชัยทองเสวกและพงพัฒน์ว่องไวครับ
แผ่วให้เห็นอยู่ที่การยืนระยะนะครับ
คู่มวยล้างตานะครับไฟแรกก็ชกกันอย่างสนุกเร้าใจเลยครับ
ส่วนเพชรบุญช่วยประเภทเชิงไม่สนแล้วครับชนอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าหัวใจนะเกินร้อยครับ
กองนี่ประเภทจังหวะฝีมือจัดนะครับต้นๆนะไปก่อนแน่นะครับ หลายๆไฟนี่ยกต้นๆนี่เป็นต่อคู่ต่อสู้หลายช่วงตัวนะครับแต่ปลายๆนี่ออกอาการยุบ
เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ให้เห็นอยู่ที่การยืนระยะนะครับส่วนเพชรบุญช่วยประเภทเชิงไม่สน นะครับชนอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าหัวใจเกินร้อยครับ
ขวากับขวานะครับคู่นี้
นมยกแรกเริ่มขึ้นแ
ขยับเข้าไปเจาะยางก่อนเลยนะครับโอ้เกมการชกจะออกมาในรูปแบบเดิมหรือเปล่านะครับ ค่อยๆขยับ ไปเรื่อยนะครับ ก้องพนัสยังไม่รีบร้อน ประเภทจังหวะฝีมือจัดแล้วครับสูงยาวรูปร่างนี่ดีด้วยนะครับ มีลูกถีบมีหมัดมีศอกแทงลูกอาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่องนะครับ อยู่ที่หัวใจการยืนระยะนะครับเพชรพนัส ก้องพนัสนะครับ
ฝีมือจัดนะครับ สูงยาวรูปร่างดีด้วยนะครับ มีลูกถีบมีหมัดมีศอก อาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่อง ไฟนี้ดูว่าจะไม่ถอยเหมือนกันแล้วครับ ก้องพนัส ปักหลัก ถึงจังหวะออกแข้งแลกกันแล้วครับ เพชรบุญช่วย ค่อยๆขยับเข้าไป ได้ลูกหนักลูกแรงลูกหัวใจแล้วครับเพชรบุญช่วยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนั้นเป็นรองแน่นอนไฟที่แล้วนั้นต้นๆก็เป็นรองอยู่หลายช่วงตัวแล้วครับมาเบียดปลายคู่นี้นะครับดูกันดีๆนะครับ
เกมต้นกับเกมปลายนะครับต้นต้นนี่ก้องพนัสต้องบอกว่าฝีมือนี่ ไปก่อนแน่นะครับแต่ว่าช่วงปลายปลายแล้วครับทางด้านเพชรบุญช่วยนี่ไม่ธรรมดาแล้วครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าดูครับหนักแรงทุกลูกครับอาวุธของเขาครับพยายามสืบเท้าเปิดเกมตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับดูครับ เขี่ยล่างครับก้องพนัสดูครับโอ้ยเตะขวาต่อยขวาครับมาให้เห็นแล้วครับ
ต้น
หนักแรงทุกลูกครับพี่เอก
ต้นต้นดูช้ากว่าก็จริงนะครับจังหวะของเพชรบุญช่วยครับแต่พยายามอาศัยลูกหนักครับ อาศัยลูกหนักเข้ามาทดแทนตรงนั้นครับดื้ออยู่แล้วครับรายนี้ครับ ประเภท แรดเรียกพี่อีกคนเลยครับเพชรบุญช่วย
อาศัยลูกหนักลูกหัวใจนี่เลยครับที่จะ เบียดได้นะครับเพราะว่าจังหวะฝีมือไปยืนคุยกับก้องพนัสนี่ดูว่าเป็นรองแน่ ขยับเข้าไป ก้องพนัสจัดจ้านนะครับสามยกนี่ท้าทั่วโลกก็ว่าได้นะ
ครับอย่างที่บังลีได้เรียนไว้ครับก้องพนัสต้องบอกว่าสามยกนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับทางด้านก้องพนัสแต่ว่าปลายๆแล้วครับ เริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรวันนี้มีโอกาสครับ ชกกันอีกไฟครับกับเพชรบุญช่วยครับ วันนั้นนี่สามยกไปก่อนครับแต่ว่าปลายๆมาสะดุดครับทำให้ทางด้านเพชรบุญช่วยตีตีตื้นขึ้นมาเสมอครับ เดี๋ยวพักให้นะ
ขึ้นมาของเพชรบุญช่วยเตะขวาเจาะล่าง จะจะจะดักเสียบครับเจอหมัดขวาเตะขวาหมัดขวาของเพชรบุญช่วยครับ ถีบไว้ก่อนครับก้องพนัส
นี่ครับเกมยังเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายของก้องพนัสครับดูครับเจาะไปเรื่อยสับไปเรื่อยครับ
ยกที่สองครับถีบนำไปเลยครับซ้ายหน้าเจอหมัดนี่ครับแบบนี้ครับเจอหมัดขึ้นมาครับของเพชรบุญช่วยเตะขวาเจาะล่าง
ให้ความสูงความยาวลงมาเท่ากันก่อนครับ แล้วก็มีหมัดคอยจิ้มแบบนี้ครับ วงในครับความใหญ่ของก้องพนัสครับ
จะจะดักเสียบครับเจอหมัดขวา
จะ กดดันทางด้านเพชรบุญช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เตะขวาหมัดขวาของเพชรบุญช่วยครับ
อย่างที่ทราบครับชกกันวันนั้นนี่สามยกนี่ไปก่อนครับแต่ว่าไปปลายมา แผ่วมาสะดุดหน่อยครับทางด้านก้องพนัสทำให้เพชรบุญช่วยเร่งเกมขึ้นมาเกือบแซงครับทำได้แค่เสมอวันนี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งครับเอาให้หายคาใจครับดูครับพยายามจะเดินจับในไล่แขนเสียบขวาครับ บล็อกแขนไล่แขนไม่ยอมให้ขึ้นคอได้ถนัดนะครับดูครับศอกขวางัดเข้าไป ยาวกว่าพอสมควรนะครับทางด้านก้องพนัสโอ้ลากมาเด้งเข่าซ้ายจังหวะนี้มันอยู่ใกล้เชือกกรรมการธีรวุฒิศรีนครบอกว่ามาสู้กันกลางเวทีครับแล้วก็เดินต่อครับเพชรบุญช่วย
ขยับเข้าไปครับเพชรบุญช่วยครับเตะขวาครับ ก้องพนัสจะดักเสียบแต่ว่าเนี่ยเจอแข้งมาก่อนครับ เตะเจาะล่างไปเพชรบุญช่วย เดินเข้าไปครับ วงในครับวงในครับ ใหญ่กว่าพยายามล็อกให้เป็นตัวผู้เลยครับตีขวาครับก้องพนัสตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับชิงตีก่อนชิงตีก่อนเนี่ยครับ
นี่ครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ครับตีตบเข้าไปดูครับก้าวแล้วแทงซ้ายเสียบขวาแม่จังหวะนี้ครับ ไปเสียหลักล้มครับแม่ยกขาสูงไปนิดนะครับทางด้านก้องพนัสแต่ว่าเพชรบุญช่วยไม่สนครับเดินต่อครับพยายามจะเน้นไปที่ต้นขาด้านซ้ายครับเป็นจุดบอดจุดที่เขาพยายามมั่นใจเตะเข้าไปดูครับสาดเข้าไปครับโดนไปเรื่อยๆโดนไปเยอะๆก็มีอาการเจ็บอาการช้ำเหมือนกันครับทางด้านก้องพนัส เขี่ยล่างก่อนครับซ้ายขึ้นบนมาครับแม่หลอกสวยครับจังหวะนี้ครับเขี่ยล่างแล้วขึ้นบนครับเพชรบุญช่วยไม่สนครับเดินต่อ
โอ้อ้าวอีกคนหนึ่งหมัดอีกคนดักเสียบครับนี่ครับจับได้เทไปเลยครับ อ่าปากหวอเดินขึ้นมาแล้วครับ นี่เป็นท่าและก็สีหน้าแววตาการเอาจริงเอาจังของเขาเพชรบุญช่วยครับเอาเอาแล้ว ระเบิดฟอร์มแล้วนะครับตีขวาเข้าไปครับเพชรบุญช่วย ขยับเข้ามาครับเจอแข้งขวาก้องพนัส เพชรบุญช่วยเจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้งขวาและหมัดขวาครับ เวลาโต้คืนนี่มีทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับออกไปแบบหนึ่งสองครับแทงเข่าซ้ายก้องพนัส ก้องพนัสตีขวาเพชรบุญช่วยแต่งตัวนานครับแทงขวาคืนไป
นี่ครับช่วงปลายยกก็พยายามจะกินเหลี่ยมหมุนไปเรื่อยๆครับทางด้านก้องพนัสแต่ว่าเพชรบุญช่วยไม่สนครับตามเกมตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดแหละครับถอยหลังไม่เป็นครับเตะขาเจาะยางครับแม่หมดยกที่สองพักให้น้ำเดี๋ยวตามกันต่อครับ
ส่วนมุมน้ำเงินเพชรบุญช่วย มวยจอมบู๊จอมเดินจากสปป.ลาวครับเดินขยับเข้าหาครับตามสไตล์วันนี้จะเสมอบนวันนั้นหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับเตะเจาะล่างเข้าไป
พยายาม
เบียดไปเรื่อยนะครับมีหมัดนำไปก่อนด้วยนะครับเพชรบุญช่วยแล้วก็จะปล้ำในจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนะเป็นรองแน่นะครับก้องพนัสนั้นรูปร่างสูงยาวมีลูกเตะมีลูกขวางลูกแทงเอาต้องชวนทะเลาะชนไปเรื่อยนะครับเจาะยางไปก่อนด้วยครับ
นี่ครับมีหมัดเสริมมาครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับพยายามจะขวางขวางแล้วแทงครับแต่ว่าก้องพนัสพยายามจะขึ้นคอแล้วก็เสียบกินไปเรื่อยครับดูครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับจังหวะสุดท้ายครับ ไปติดอยู่ข้างเชือกกรรมการลากมามามาสู้กันกลางเวทีครับ แล้วก็ยังคงเดินต่อครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับจิ้มขวาลำตัว ดูครับเสียบซ้ายครับเสียบขวาคืนไปครับเพชรบุญช่วย นี่ครับพยายามจะสู้ทุกรูปแบบครับแต่ว่าความใหญ่ของทางด้านก้องพนัสนี่อึดอัดพอสมควรครับมาถึงจุดนี้ครับ
ขยับเข้าไปครับเพชรบุญช่วยครับมาช้าโดนแข้งเลยครับเตะขวาคืนไปครับ เอาละครับ วงในครับ ลมลันพันตูเข้าไปครับ เบียดเข้าไปครับดันเข้าเชือกครับยังไม่ตีกรรมการก็แยก
ก็ต้องยังมีเวลาให้ลุ้นอีกสองยกนะครับเอาขยับเข้าไปเจาะยางไปก่อนโอ้วันนี้มานิ่งด้วยนะครับก้องพนัสมีขวางแล้วก็แทงโต้คืนดูวงในจับได้แล้วนะครับเอาตีเข้าไปโอ้มาโดนพลิกเหลี่ยม ลงไปอีกครับ
ครับแล้วก็เดินต่อครับไม่สนใจครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับตื้อดีเหลือเกินครับดูครับเสียบเข้าไปขึ้นคอได้บ้างครับลากมาขยมตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกทันทีครับ มือไปเกี่ยวเชือกทั้งสองคนครับลากมามาสู้กันกลางเวทีแล้วก็ยังคงเดินต่อครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับถีบซ้ายเบียดไว้ก่อนครับก้องพนัสขยับจิ้มขวาเสียบขวาเติมเข้าไปวงในขึ้นคอได้เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับทางด้านก้องพนัส
อ้าว แยกมาก่อนครับ แหมกรรมการดันออกมาบอกอย่าอย่าไปอยู่ข้างเชือกมากครับเพชรบุญช่วยเดินเข้าไปเตะจอล่างหมัดขวาครับ แทงเข่าขวาแทงเข่าขวาซ้ายพยายามยัดขวาพยายามแทง อ้าวอ้าวบิดมาโอ้ยดีครับเสียหลักล้มไม่งั้นโดนเต็มแข้งแน่ๆครับ
ยังคงเดินอย่างต่อเนื่องนะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเอาดูนะครับวงในมันอยู่ที่วงในนะครับยุบย่นเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องทันทีครับ ยังสู้เหลือเกินนะครับเหลืออีกสองยกที่เหลือนะครับ โอ้โหขยับไปเรื่อยชนไปเรื่อยเจาะยางเกี่ยวได้โอ้โหเอาละครับสนุกแน่นะครับอีกสองยกที่เหลือ
ปล่อยลำตัวไปก่อนครับ เบิกทางด้วยลูกนั้นครับ
เอาละครับต้องตื้ออย่างเดียวนะครับไปอยู่ห่างไม่ได้นะครับโอ้ทำยังไงก็ได้นะครับให้ก้องพนัสนั้นเหนื่อยให้ได้แต่ว่าวันนี้ดูโอ้ยจังหวะขวางแล้วก็แทงได้เนื้อเนื้อเหมือนกันเลยครับเพชรบุญช่วย
นี่ครับพยายามจะเร่งเกม speed เกมเต็มที่เต็มพิกัดแล้วครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับเบียดเข้าไปจิ้มขวาลำตัวครับโอ้จิ้มขวาแล้วเสียบเข่าตามเข้าไปครับแต่ว่าก้องพนัสเองพยายามจะขึ้นคอครับบิดหมุนตีได้ไหมเสียบมาจังหวะนี้เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับเริ่มแรงขึ้นมาครับทางด้านเพชรบุญช่วยก้องพนัสหยุดไปดื้อๆครับดูครับโดนเข่าไปสองสามดอกครับดูครับเพชรบุญช่วยแรงขึ้นมาครับ
เอา
เอาละครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับ โอ้ยเพชรบุญช่วย แกไม่รู้จักหมดไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยอยู่แล้วจิ้มลำตัวไปก่อนครับ แทงเข่าขวาเข้าไปครับพยายามศอกงัดเอาไว้ระยะประชิดของก้องพนัสโดนเข่าอีกแล้วโดนเข่าอีกแล้ว
เอาแล้วครับจะหนังม้วนเดิมเลยนะครับสามยกแรกนี่นำไปก่อนนะครับเหมือนไฟที่แล้วพอสี่ห้าพอเหนื่อยเมื่อไหร่นี่โอ้โหจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยครับก้องพนัส
นี่ครับอย่างที่บังลีบอกครับสามยกนี่ท้าทั่วโลกแต่ดูครับยกนี้ยกที่สี่ครับเกมจะจบแบบไหนครับดูครับเสียบซ้ายครับเริ่มฮึดขึ้นมาครับทางด้านก้องพนัสโดนต่อยขวาลำตัวหมัดขวาขึ้นบนครับเพชรบุญช่วยวางแข้งขวายาวๆครับโอ้โหสุดมันครับ
อ้าวเสียบต่อครับ เสียบต่อไม่มีรอครับเพชรบุญช่วยครับเสียบต่อครับเสียบต่อครับ โต้มาก้องพนัสโต้มาครับอืมเสียยะเมืองชนอยู่ที่มุมครับ ยืนกำกำหมัดไปด้วยอ่ะเสียยะยืนกำหมัดไปด้วยครับลูกพี่ของมุมแดงอ้าวเลี้ยวมาเหลี่ยมนี้ครับ แทงเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับตั้งกำแพงขวาง เจอตีคืน เพชรบุญช่วยเอาอีกไหมเอาอีกไหมไม่เอากรรมการจับแยกครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่สี่ครับดูครับใครจะอึดใครจะถึกกว่ากันครับพยายามเดินบ้างครับทางด้านก้องพนัส เพชรบุญช่วยวางแข้งขวายาวๆซ้ายโต้คืนมาเอาละครับเริ่มผ่อนหายใจได้ขึ้นมาครับทางด้านก้องพนัสเพชรบุญช่วยเดินต่อครับซ้ายงัดเข้าไปเสียบขวาวงในเสียบดูครับแลกกันครับใครเสริมใยเหล็กที่หัวใจมามากกว่ากันโอกาสสูงครับที่จะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับพี่เอก
ถ้าผมเป็นนักมวยนี่ผมทำเพชรบุญช่วยจนผมว่าผมจะเหนื่อยเองครับแกทนดีเหลือเกินครับ อ้าว ตั้งกำแพงขวางไว้ครับ แตกหรือยังครับดูเหมือนมีเลือดไหลออกมาด้วยครับแตกแล้วนะครับเพชรบุญช่วยครับไหลมาเป็นทางเลยครับผ่านลูกตาเข้าไปครับ
นี่ครับพยายามจะออกมาคุมเกมคุมจังหวะครับทางด้านเพชรบุญช่วยเสียบเข่าขวาครับก้องพนัสเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับเริ่มมีฮึดขึ้นมาอีกครั้งครับช่วงปลายยกที่สี่ครับบังลี
เอา ต้องฮึดกว่านี้นะครับก้องพนัสขยับเข้าไป โอ้โหสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยครับมวยคู่นี้ ในช่วงพักยกทีมงานของเพชรบุญช่วยนี่บอกให้ชนอย่างเดียว ดูว่าก้องพนัสนะครับอาศัยจังหวะฝีมือนะครับไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับโอ้ดักเตะดักแทงซ้ายเตะซ้ายแทงซ้าย เพชรบุญช่วยไม่สนนะครับยังชนเหมือนเดิมน่าจะมียาฉีดมาหลายกำปั้นด้วยครับ
ก้องพนัสเล่นลูกฉาบฉวยแล้วครับเพชรบุญช่วยก็ลูกปื้อครับหายใจรดต้นคอครับ วงในเสียบเข้าไปครับก้องพนัสตีคืนมา ลุยครับเพชรบุญช่วยครับยกสุดท้ายลุยอย่างเดียวครับช้าไม่ได้ด้วยนะช้าไม่ได้ด้วยครับ เดินเกมกดดันครับเดินเกมกดดันครับเตะขวาต่อยขวาเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายก้องพนัส
นี่ครับพยายามจะเดินเร่งเกมขึ้นมาครับทางด้านเพชรบุญช่วยครับ เวลายังพอมีครับแต่ว่าก้องพนัสนี่เหมือนจะมั่นใจในผลงานครับออกไปคุมเกมคุมสถานการณ์แล้วแม่แข้งขวาไม่ได้จังหวะครับเพชรบุญช่วย
เอาละครับต้องเล่นบอลเอา ล็อกเข้ามาตีตีไปเรื่อยนะครับก้องพนัสก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ยอมให้เพชรบุญช่วยนั้นตีได้ง่ายๆดูนะครับยังคงเบียดเหมือนเดิม ขยับเข้าไปแต่ว่าเลี้ยวแรงก็ดูว่าจะลดน้อยถอยลงไปเหมือนกันแล้วครับเพชรบุญช่วย
อืมเนี่ยครับอ่านาทีกว่าๆครับ เพชรบุญช่วย ลุยครับ ต้องลุยสถานเดียวครับ แทงเข้าไปยกขึ้นมาก็ดูแหม อาวุธไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วครับพอช้าปุ๊บก็เนี่ยครับโดนบิดซะแหมเอ้ยเข้าเชือกไปเลยครับเพชรบุญช่วย ต้องคึกกว่านี้แหละครับเดินเข้าไป โดนถีบไว้ เตะเตะเข้าไปก็เนี่ยช้าแล้วครับช้าแล้วครับเพชรบุญช่วยครับ
เบียดไปเบียดมาก็กลายเป็นเพชรบุญช่วยเลยครับหมดเกลี้ยงไปเองนะครับพยายามจะฮึดแต่มันจะฮึดไม่ขึ้นแล้วนะครับก้องมนัสก็หมดนะครับแต่ว่าอาศัยรูปร่างนะครับหลักเหลี่ยมนี่ทำให้ยังยืนอยู่ได้นะครับมีลูกถีบลูกแทงสกัดเอาไว้ โอ้โห ดูนะครับ เรียกว่าเกลี้ยงถังจริงๆครับ
ก็พยายามจะเร่งนะครับต้องชื่นชมทั้งสองมุมครับแหมวันนี้ครับ ไฟที่สองที่เขาเจอกันครับสนุกดูเดือดตื่นเต้นครับ เบียดกันไปเบียดกันมาพลิกไปพลิกมาทุกวินาทีครับจนมาถึงตอนนี้ครับยกสุดท้ายครับทางด้านก้องพนัสดูเหมือนจะมั่นใจในผลงานครับ มาที่เพชรบุญช่วยก็ต้องยอมรับในหัวใจความเป็นนักสู้ของเขาครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าเบียดเกมขึ้นมาเล่นเกมขึ้นมาได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับ
โอ้พยายามฮึดแล้วนะครับต่อยท้องต่อยหน้าก้องมนัสเพราะว่าพอแล้วนะครับพอแล้วไม่ต้องเข้ามาแต่เพชรบุญช่วยนี่ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับห้ายกนี่ชนกันสิ้นเสียงระฆังแล้วครับ ขยับเข้าไปเอา ก้องมนัสมีลูกถีบ น่าจะแจ้งเกิดได้สักทีแล้วครับไฟนี้ก้องพนัส ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
แล้วนะครับพอแล้วไม่ต้องเข้ามา เพชรบุญช่วยนี่ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับห้ายกนี่ชนกันสิ้นเสียงระฆังแล้วครับ ขยับเข้าไปเอา ก้องพนัสมีลูกถีบ น่าจะแจ้งเกิดได้สักทีแล้วครับไฟนี้ก้องพนัส ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
อ๋อเป็นทางก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับคู่นี้